สวัสดีครับในวันนี้นะครับอยู่กับคนฉ้อโกงที่เก่งที่สุดในโลกนะครับเรียกได้ว่าเป็นแฮกเกอร์มือโปรก็นะครับถ้าเกิดใครได้เห็นคลิปนี้ก็อย่าโทรแจ้งตำรวจนะครับเริ่มต้นผมจะจ้างมาสามคนก่อนนะครับเพราะว่างบที่บริษัทเรามีน้อยนะครับสามคนนี้เป็นแฝดสามนะครับผมที่ผมได้จ้างเข้ามาเราสามารถเก็บตังค์เขาได้นะครับเก็บมาได้บัตรเครดิตสิบอันอุ้ยนี่นะไปโกงบัตรเครดิตมาได้นะวางไว้ตะกี้ถือว่าทำงานดีมากโอ้ต้องมาขายตรงนี้นะครับ sell all เลยนะครับ sell all ได้ทั้งหมดเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้มายี่สิบบาทหรอตะกี้นะบัตรสิบอันนะนะบัตรเดี๋ยวนะผมว่าเราต้องประชุมประจำสัปดาห์หน่อยละผมเพิ่งจ้างพวกคุณมาแต่ทำไมพวกคุณทำงานได้แบบ เอ้ย ดีนี่ทำงานได้ดีผมนึกว่าคุณจะให้แต่บัตร basic กับผมเยี่ยมผมจะเลื่อนการประชุมออกไปก่อนผมต้องมาขายของก่อนวะโอ้โหบัตร sell all ได้มาห้าสิบโอ้ยห้าสิบสามบาทหาเงินยากอยู่นะเนี่ยผมจ้างพนักงานเพิ่มหนึ่งคนนะครับเขาจะได้ช่วยกันทำงานโอเคแล้วก็สามคนนี้ผมต้องเก็บเก็บบัตรเข้ามานะครับอู้รอบนี้ได้มาสองเยี่ยมมากพวกนายเดี๋ยวสิ้นปีนี้ฉันจะให้โบนัสรอแป๊บ นี่ได้มาห้าสิบเก้าบาท again พวกนายสอนงานเขาด้วยนะอันนี้เป็นพนักงานหน้าใหม่นะเขาอาจจะยังเก่งๆอยู่เก็บมาหมดเก็บมาหมดเฮ้ยทำไมโอ้โหทำงานไม่ดีเลยเนี่ยทำไมได้แต่บัตรธรรมดามาเนี่ยเอาบัตรสีมาก็ได้เนี่ยสีสีเหลืองสีแดงเนี่ยเออหยิบเอาบัตรนี้มานะรอบหน้านะเอาบัตรนี้มานะถ้าเป็นบัตรสีฟ้าแล้วก็ฉันคงต้องไล่พวกนายออกแล้วล่ะโอเคนะรอบหน้าฉันขอบัตรสีส้มนะเฮ้ยไม่ต้องรอบหน้ารอบนี้แหละอู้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 บัตรสีส้มแปดอันโอเคพวกนายจะได้ทำงานในบริษัทฉันต่อไปไปขายขายปังเขาให้อู้ร้อยหกสิบสี่ร้อยหกสิบสี่แบบนี้ผมก็ต้องจ้างพนักงานคนใหม่พนักงานคนใหม่ที่จะมาทำงานกับเรานี่เลย Basic Dialer เอ๊ะใครเนี่ย เฮ้ยนี่มันใครเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตั้งแผนกใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวแผนกนี้จะเป็นแผนกฝ่ายต้อนรับนะครับเผื่อมีคนมาเยี่ยมบริษัทเรานะครับเดี๋ยวเราจะให้เขาเป็นฝ่ายต้อนรับนะครับเป็นแบบว่าแบบพอเดินเข้ามาใช่ไหมแบบ เอ้ยใช่คนไปทางไหนดีเอ้าคุณเอ่อพอดีว่าห้องสำนักงานเลขาไปทางไหนครับอะไรเงี้ยเห็นไหมเขาก็จะคุยคุยกับเราเห็นไหม โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับประมาณนี้ผมก็เดินมาตรงนี้แล้วก็มาเก็บบัตรเลยเก็บบัตรเลยเอามานี่แล้วก็ไอ้หนุ่มคนนี้ก็เอาบัตรมาเลยอู้ได้มาสิบใบหุยหุยหุยผมต้องจ้างเขาอีกนะหุยเขาให้บัตรแดงเยอะมากเว้ยผมว่าพนักงานต้อนรับเนี่ยควรมีเยอะๆนะครับเพราะว่าเผื่อบางทีแบบเผื่อรถทัวร์มาจอดแล้วจะได้ช่วยกันทำงานได้เลยต้องช่วยกันนะช่วยกันนะโอเคเปล่าคนที่อยู่ก่อนก็ช่วยสอนงานด้วยนะครับโอเคครับผมภูมิใจที่ทุกคนมาสมัครงานเลือกบริษัทผมนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ตั้งใจทำงาน เดี๋ยวสิ้นปีนี้เราให้โบนัสกันพวกนายก็ดูพนักงานใหม่เป็นแบบอย่างด้วยเหรอโอ้โหไล่มันออกซะมั้งเนี่ยให้บัตรแดงมาสองอันเนี่ยไล่มันออกซะมั้งนี่โอ้โหให้บัตรเงินมาเลยบัตรเงินนะครับอันนี้โอ้โหเยี่ยมมากสมแล้วที่เป็นพนักงานใหม่ไฟแรงไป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 ขาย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 โอ้ให้บัตรให้บัตรละสิบบาทเลยเหรอโอ้บัตรเงินนี่บัตรละสิบบาทเลยนะครับบัตรเงินนี้ผมว่าผมต้องพัฒนาบริษัทของเราเอ้ยทำไมมันวางไม่ตรงวะเนี่ยเป็นเพราะอะไรไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอออันนี้ pick up pick up ขึ้นมาโอเค วางไม่ตรงอ่ะต้องต้องวางใหม่ อ่า เฮ้ย โอ้โฮ บางทีผมอาจจะต้องเอาอันนี้มาเปล่า อา เฮ้ย โอเค เออ ตรงสักที นี่แผนกต้อนรับของเราทำงานได้ค่อนข้างที่จะดี แต่วางไม่ตรง โอ้ ช่างมัน ๆ เฮ้ย ฉันว่าฉันคงต้องไล่พวกนายออกแล้วว่ะ พวกนายแบบว่าให้เงินเราน้อยมากเลยว่ะ ลาก่อนว่ะ ลาก่อนพวกนาย ขอบคุณที่ขยันทำงานกันนะ แต่ว่าบริษัทเราต้องไปต่อ ผมต้องไม่กลัวที่จะไล่ออกนะครับ เพราะว่าบริษัทเราต้องพัฒนาและเติบโตไปให้ไกลกว่านี้นะครับทุกคน ผมคิดดีแล้วที่ผมไล่พวกเขาออก ผมจะให้เขาเป็นประธานบริษัทแทนผม ระหว่างที่ผมไม่อยู่ อ่า เดี๋ยวจำลองนะครับ เดี๋ยวพอแบบคนใหญ่คนโตเดินเข้ามา โอ้ โอ้ นี่มันบริษัทอะไรกันเนี่ย โอ้โฮ สวยงามจริงๆ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะ โอ้ นี่มันบริษัทอะไรกันเนี่ย ช่างมีสีสันสดใสขนาดนี้ ว้าว โอ้ โอเค จะเดินเข้าไปแล้วนะ โอ้ มีพนักงานต้อนรับเต็มเลย โอ้โฮ บริการดีจริงๆ เอ่อ ไม่ทราบว่าผมต้องไปหา เอ่อ <chuckles> เอ่อ ไม่ทราบว่าผมต้องไปหาประธานใหญ่ที่ไหนเหรอครับ รบกวนติดต่อเขาให้ผมที เพราะผมมาขอพบ เป็นไงบ้างครับผม โอเคครับ โอเคครับ ได้ครับ ได้ ๆ ๆ ๆ เดี๋ยวผมจะ ทางไหนนะครับ ตรงไปใช่ โอเค ขอบคุณครับผม โอ้ สวัสดีครับผม นี่ไม่ทราบว่าคุณเป็นประธานของบริษัทนี้ใช่หรือเปล่า นี่มันจะประมาณนี้ทุกคน มันจะเป็นแบบมีพนงแผนก อู้ คนนี้ให้บัตรทองมาเลย อู้ รวยใหญ่แล้ว รวยใหญ่แล้ว ก็ขายนะครับ อู้ ได้มา สองร้อยแปดสิบแปด บาท ผมว่าผมต้องจ้างพนักงานต้อนรับเพิ่ม ทำไม จ้างเพิ่มทำไม เอ่อ อา จ้างเพิ่มมาก่อน เดี๋ยวค่อยคิดนะครับว่าจ้างเพิ่มมาทำไม แต่เรามีเยอะดีกว่านะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะรวยแล้วตอนนี้เราแบบเป็นบริษัทชั้นนำของโลก เอางี้ดีกว่า อา โอเค บริษัทเราตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณนี้ ผมต้องเก็บตังค์นะครับ เพื่อที่จะจ้างพนักงานที่ใช้คอมเป็น เหมือนบริษัทตรงข้ามผมนั้นที่เป็นคู่แข่งของผม คู่แข่งของผมเขามีคนที่ใช้คอมเป็นถึง สาม คนอย่างนั้นเหรอ โอ้โห เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวจริงๆ บริษัทของเรา โอ้โห ล้าหลังมากเมื่อเทียบกับบริษัทเขานะฮะ ผมขอเก็บตังค์ไปจ้างคนที่ใช้คอมเป็นก่อน เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรวะ ผมไปซื้ออะไรมาเนี่ย อู้ มันคืออะไรวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง บริษัทผมมันเอาแล้วไง ไม่รู้ครับ อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ แต่มันเท่ดี วางเลย อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร ทำอะไรได้ อันนี้มันอะไร ไม่รู้นะครับ มาวางมันเท่ดี วางไว้แล้วกัน อ๋อ ทุกคน ไอ้คอมนั่นน่ะ ไอ้คอมที่มันแจกอะ มันจะให้ไอ้ตั๋วนี้มาสุ่มเว้ย เฮ้ย ดีดีดีเนี่ย ต่ำๆก็ ห้าพัน แล้วเนี่ย โอ้ มาแล้ว ผมจ้างมาแล้ว พนักงานที่สามารถใช้คอมเป็น เดี๋ยวผมจะให้เขาเป็นเลขานะครับ เป็นเลขาใหม่ไฟแรงตั้งอยู่ตรงนี้ คน คนที่ยืนบนโต๊ะนี่จะเป็นประธานบริษัทนะครับผม เพราะว่าเขาเป็นแบบว่าคนอาวุโสไง และส่วนนี้เป็นเด็กใหม่นะครับผม เป็นคนที่ อ่า จบด้านคอมพิวเตอร์มาโดยตรง ผมจ้างเข้ามานี้นะครับ ส่วนข้างหน้านี้ก็เป็นแผนกต้อนรับ ก็อย่างที่ทุกคนได้เคยเจอกันนะครับ คนที่มาบริษัทผมก็น่าเจอแล้ว บริษัทตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ โอ้โห เริ่มเป็นระบบระเบียบ ผมรออันนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย <chuckles> อยากได้ตั๋วไปสุ่มว่ะ อยากได้เงิน หิวเงินมาก อุ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้มันให้การ์ด การ์ดไม้มาเลยเหรอ การ์ดไม้ ยุคไหนครับเนี่ยเนี่ย ยุคไหนว่าให้การ์ดไม้มาเนี่ย การ์ดไม้แปดสิบบาท อุ้ยโคตรแพงการ์ดไม้อะ แล้วทำไมผมขายการ์ดนี้ไม่ได้วะ มันเป็นเพราะอะไรวะ ขายพือครับเนี่ยไอ้การ์ดทองเนี่ย เออ มันต้องไปขายตรงไหนวะ เนี่ยผมขายไม่ได้ มันบอกว่าล็อกเนี่ย มันล็อกเนี่ย จ้างคนใช้คอมเพิ่มเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำงานไม่ทันแล้วนะครับ นี่แผนกไอทีเรามีสองคนแล้ว ว้าว เยี่ยมมากไอ้หนู เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าซื้อเก้าอี้มาให้นะ รอบหน้า รอบหน้านะ เออ รอบนี้ก็ยืนไปก่อนนะครับ โทษที โทษที โอ้ย น่าอายจัง บริษัทเราไม่มีเก้าอี้ให้พนักงาน แผนกไอทีคนที่สาม ฉันฝากพวกนายสอนงานเด็กใหม่ด้วย อย่ารังแกเขาล่ะ ไม่งั้นแล้วก็เก้าอี้คงต้องเลื่อนไปก่อนนะ <chuckles> โอ้ย บริษัทเหมือนจะดีแต่มันจนจังวะ โอ้ นี่มัน โอ้ ผมมากดล็อกตรงนี้ อ๋อ ไม่ต้องล็อกนะครับ ไม่ต้องล็อกขายเลยเนี่ย อา โอเค นี่นะครับผม อย่ามากดล็อกตรงนี้นะครับ ถ้ากดล็อกขายไม่ได้นะครับ ระวังด้วยนะครับทุกคน ใครที่คิดจะเปิดบริษัทก็ระวังด้วยนะครับ อย่ากดล็อกนะครับ ต้องเปิดไว้นะครับ อุ๊ย ๆ ๆ ๆ ได้ตั๋วมาแล้วนี่ แล้วได้ตั๋วแล้วนี่ เขาเรียกตั๋วนี่ โอ้โฮ เอาแล้วไง ได้ Black Friday Card นะครับ ไปสุ่มกัน ไปสุ่มกัน ไปสุ่ม ไปสุ่ม อันนี้วงล้อนี้แหละ หามา ขออะไรก็ได้ ขอมากกว่า ห้าพัน หรือ ห้าพัน ก็ยังดี ขอ ขอมาก โอ้โฮ ได้ ห้าหมื่น นะครับ ขอ ห้าพัน ได้ ห้าหมื่น เลย เอาแล้ว รวยแล้ว แบบนี้รวย แบบนี้รวย ผมจะจ้างแฮกเกอร์ตัวนี้มาเลย แฮกเกอร์ที่เก่งที่สุดในบริษัทผมนะครับ คนนี้เขาเป็นค่อนข้างเป็นคนขี้อายนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแฮกเกอร์ที่เก่งมากนะครับ คนเก่งๆเขาอย่างเงี้ยแหละ เขาจะขี้อายกันเว้ย ผมจะต้องเข้าใจเขานะครับ แล้วก็สนับสนุนเขาดีที่สุด อุ้ย ดู ดูเขาให้การ์ดผมมาดิ เขาให้การ์ด โอ้โห การ์ดแบบ โอ้ โอ้โห ขายดิ ขายดิ โอ้ ได้มา สามพัน <chuckles> เขาคนเดียวให้เงินผมมา สามพัน โอ้ แฮกเกอร์ตัวตึง ผมกับเขาสองคนจะทำงานนี้ไปด้วยกัน จะเป็นงานที่โคตรสกปรก โคตรชั่วช้าสามัญ เฮ้ย เควิน ช่วยฉันกับนาย เรามาร่วมมือกันดีกว่า ถ้าฉันกับนายร่วมมือกันแล้วก็ การครองโลกนี้คงไม่ใช่เรื่องยาก <laughs> เฮ้ย เก็บตังค์ดิ รอ รอดูนะ เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์เขา เอ๊ะ เดี๋ยวนึง ฉันขอบัตรเครดิตที่นายแฮกมาได้หน่อย ไม่มี โอ้ โอ้ มันคิดสั้น อันนี้เป็นบัตรไอรอน โอ้ ไปขาย ไปขายดูนะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย นะฮะ เดี๋ยวลองขายนะครับ โอ้ย สองหมื่นสี่ พัน <chuckles> เควิน แย่แล้วทุกคน แย่แล้ว ผม โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ เควินมันโคตรเก่งเลยว่ะ เอางี้ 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 ไอ้แผนกคอลเซ็นตรง คอลเซ็นเตอร์นี่ แผนกต้อนลงต้อนรับนี่ผมว่า อ่ะ ไปซะ ไปซะ ฉันก็โทษนะ พวกนายทำงานกระจอกเกินไปอ่ะ ฉันคงต้องไล่พวกนายออกแล้วล่ะ เพื่อการอยู่รอดของบริษัทฉันน่ะ ฉันจะเสียเงินเปล่าไม่ได้ โอเคหรือเปล่า ขอบคุณที่ผ่านมา ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนักเพื่อฉัน แต่ว่าฉันคงต้องไล่นายออกแล้วล่ะ อืมอืมไล่หมด หมดบริษัทนะครับ ผมเหลือไว้แต่เควินคนเดียวเท่านั้น ผมรักเขามาก เฮ้ย ผม rebirth ได้แล้ว ผม hack ครบ ห้าแสน คนแล้วเนี่ย เห็นไหม บริษัทรับแฮกเกอร์ hack ครบ ห้าแสน คนแล้วครับ เราสามารถที่จะ rebirth ได้แล้วตอนนี้ rebirth เลย rebirth แล้วของหายหมดเลย rebirth แล้ว rebirth แล้วของหายหมดเลยอะ ผมต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เหรอ อีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเว้ย สู้ต่อไป โอเค <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ